เรียบร้อยครับ ผมถ่ายไปเมื่อกี้ปิดการขายโอ้ย จะมึงฉีดคักเนาะ เพิ่นขายแล้วตอนนั้นตอนนั้นหมื่นห้าอาจจะถือราคากว่านั้นเด้ หมื่นห้าตัวนี้สองหมื่นแต่มันห้องกันห้องกันสามเต็มมันวะ เดี๋ยวไปถามแล้วมัน
แม่นบ่คนขาย
ผมเจอว่าลูกไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกไปแล้วเนาะไอ้เนาะ ลูกไปไปหลังลูกมันเนาะ เท่าใด สิบเท่าใดหมื่นสาม คุณบางนั้นมันฉีดฉีดตัวอยู่ จ่ายเงินเด้อแม่ที่ไปทอดเที่ยงเด้ <laughs> กลับบ้านกันเลย ฝ่าไปเกี่ยวเขาแม่มันก็ขายไปแล้ว กูสั่งแต่ว่าบ่ได้เงินง่ายดี ไปขายบัตรอีกบัตรสองร้อยแต่ลูกตัวนี้สิขายหมื่นห้าเด้อเล่ตัวนี้เล่กัด
ดูดนมแปดบ้านเลย
เล่กัด สีดำเด้อผมถ่ายให้ลงให้เลยพี่น้องไปโทษเอาแต่ลูกตัวนี้ขายไปแล้วไป <coughs> มื้อนี้สายหูผม ไปยังมา เดี๋ยวไปเบิ่งควายพี่น้องครับ อยู่ว่านราคามันยังแข็งพอตกเช้ามามาถึงนี่ก็ราคาก็ไปอีกแบบนึงเด้อ ก็ เฮาก็ต้องเข้าใจ ใครมาก่อนได้ขายไวขึ้นมาก่อนขายไวมาทีหลังขายช้า พอเป็นอย่างอู้ตัวนี้สองตัวนี้ มาก่อนขายไวก็คือขายหมดก่อน พอเต็มรถมันก็เศร้าซื้อมันเอาไปขนไปไปหรอก เอ้ยสองตัวนี่เด้อ บาดสองตัวนี่ไปเด้อ โมแมนแฝดบ่วะ โมแมนแฝดบ่
บ่ครับขายแล้ว
ขายแล้วขายหมดตัวใด
สามหมื่นนิดๆครับ
สองตัวนั่นเห็นบ่งามแท้ เป็นขายไปเลยพี่น้องครับ งัวนี่ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆ มันขายสามหมื่นกว่าๆมันขายไปสองตัวแล้ว พอพันเด้อพี่น้องได้แล้วตัวนี้เบิ่งไข่มันเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งลึงมันน่ะ เบิ่งไข่เบิ่งลึงมันนะครับเอาคนขายไปแล้วพี่น้องครับ ตัวนี้ขายไปเนาะ ตัวนี้ขายไปไหนทีนี้
สองหมื่นสามพันห้า
ตัวนี้สองสามหารูปใด
ลูกเคสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งครับปาด ลูกสามหนึ่ง เนื้อหนังเต็มเต็มพี่น้องครับขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดห้าหก
แปดห้าหก
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดสามง้ออยู่ทางใด
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญนี่พ่อพันธุ์พี่น้องง้อจักเดือนละ ไอ้จักเดือน
งวดประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน เบิ่งเรื่องพี่น้องเบิ่งเรื่องมันเด้อองศาใดเบิ่งไข่มันเด้อครับ เอา ลูกสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งบ่เก็บอยู่แล้ว
กำลังออกนอกตั้งอุ้ยระวังรถหาเอากดมันนะ มาพวกสื่องัวโค้งทีละสื่อตะวันแล้วเขาเบิ่งตะวันเขาเบิ่งตะวันรอบหนึ่งแล้ว เขามาทายช่วงหามหาโมงนี่ เต็มเลยอยู่ขนาดนั้นมันสื่อแย่งกันสื่อ
มันก็พอซื้อสองหมื่นเฉลี่ยตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
พอมันเต็มมันก็เศร้าสื่อเห็นบ่
แม่นครับ
มันก็ยางต่อ
มื้อนี้กลายเป็นถูกเลยบัด
เออยางถือแล้วเศร้าต่อจังเลยต่ออีกขันผู้ได้อย่างมาก มันจะขายอะไรราคากับให้มาตะวันของวันวันจันทร์ตอนแรง ผมมาวันมันลังไหลสดดูได้ครึ่งชั่วโมงกลับกันฝนตกฝนไหลห้องก็เลยกลับดีกว่า เอาตัวนี้ รวมราคาหมื่นเท่าไรก็
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อ เอาตัวนี้ขายไปเลยสามหมื่นสองโต ไปพี่น้องครับไปเมืองควายก่อน หาเมืองควายก่อน ไปขอบคุณมากน้องเดี๋ยวยางเมืองควายก่อนเด้อพี่นี่ เอาจะคลิปหนึ่งควายเนี่ย นี่ก็แม่นบ่เฮ้ยนี่เอาคอยไว้ว่าสิ คือมาจำหน่าเจริญตัวนี้ตัวผูงสอง บักใหญ่เท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันห้าบักน้อย หมื่นเจ็ด เอาเบิ่งวันท้ายครับ ปึ๊บ ตกใจ ยังญาติญาติเด้อเรียบร้อยถ้าเท่าไหร่ให้ จังหมื่นพอขายให้เพิ่นนี่ ขายไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับควาย
ซื้อที่ลูกมัน คนไทย
คนไทย ลูกมันขายเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
เจ็ดพัน
โอ้พอไปเลี้ยงเด้อตัวแม่ก็ห่างเจ็ดแปดพัน อ่ะราคามึงพี่น้องอย่าไปโทรเอาเงินน่าจะเลื่อนครับเบอร์โทรเมื่อกี้ ควายมันแย่งกันซื้อตัวตรงนี้
ไปร้อยสามไปหาร้อย
เท่าไหร่เฮ้ย
หน่อย
เท่าไหร่ไม่ไหนเท่าไหร่สองหมื่น
ความอยากกันผมว่าอยากสามหมื่นพันแต่เช้าเขาให้เก้าพันห้า เออมันเพิ่นมาให้นี่เพิ่นมาให้เจ็ดพัน
ขายไปตั้ง สามพันกว่ากับสี่พัน
ขาดไปสองพันกว่าบาท
สองพันกว่า
ตัวตีเขาให้ไว้สองเก้าครับ
สายขุนสายเนื้อไป ตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันขายไปแล้ววะ
ซื้อหลายเนี่ยแนน เหลือเยอะ
ไปย่างกันท่านหลังละพี่น้องง้อง้อมันนี่มันจะ ลงเลี้ยงเนี่ยเขาขายหมด ผมอยู่ท้ายสนามเดียวตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ ขายเรียบร้อยแล้วตัวนี้ ตัวนี้มันคือนอนเฉย ตัวนี้มันคือนอนอยู่ นี่แม่มันบ่ไอ้ โอ้ ตัวไหนยังออกลูกเป็นสีดำว่างงว่าไง เท่าใดล่ะไอ้เปิดนี่แม่ลูก ลูกเบิ่งลูกเบิ่งตัวนี้ บีบหรือกัดวะนี่วะ กัดเนาะ เป็นกัดมันเนาะเพราะมันมีมันมีเสบือเนาะ โอ้บ่บ่ได้เคยเห็นเลยพี่น้องแต่ว่าลูกแม่มันเป็นสี สีเทาครับ เทาโบด ตัวได้ละไอ้เปิดโคมนี่ไว้ จากใดเท่าใด
แม่มันขายแล้วครับ
โอ้เหลือแต่ลูกมันเนาะ ลูกมันเอาเท่าใด
สามพันห้า
ลูกเจ้าหมื่นสามพันห้าเด้อกัดกัดมันเนาะเฮือนเนาะ <laughs> เฮ้ยได้เล่นๆมันเนาะเบิ่งกัดมันมันจะเป็นแนวนี้บ่เบิ่งอยากสังเกตหยังจากจากมีสะบือนะถ้ากัดแท้มันจะมีสะบือแต่ว่าเลี้ยงดีได้แบบนี้กินหญ้าเก่ง ตัวแม่
ไปยังทั้งบนบานขวางอยู่ทั้งนั้น
ตัวแม่ ตัวตัวสีแดงแม่นบ่ข้างบนน่ะ เหลือสองเหลือสามตัวเลยเนาะมามาเบิ่งก่อนเดี๋ยวคลิปนึงพอดีเลย แม่นี่ไลฟ์ไปไหนไอ้ตัวนี้แม่นี่
เป็นแม่ลูกครับ
ใส่เอ้านี่แม่ลูกบ่ โอ้แม่ลูกโคมแม่ลูกนะลูกอยู่หันเด้อครับ โคมแม่ลูก เท่าใด
ลูกเมื่อนหาแม่สองหมื่นครับ
ลูกหมื่นหาแม่สองหมื่น ลูกเจ็ดเดือนเนี่ยบ่ ลูกเจ็ดเดือนเนาะแม่มันอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง แม่กับลูกแรกแม่มันนึกโอ้ สองหมื่นก็หมื่นห้า เอาโทษกันเอาพี่น้องครับ แม่มันขายละพี่น้องเด้อแม่มันขายละ เออ ต่อตอนอยู่
ปกติผมเป็นคนพูดยากแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ปกติ
เออ ต่อต่ออยู่ต่ออยู่ต่ออยู่
สามพันสามไป
ขายขายเอาไอ้ ฝากเบอร์เนี่ยมา ฝากเลขกันเร็ว
ได้ครับศูนย์แปดเจ็ด
เบอร์ฝากเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
สามเก้าแปดเจ็ด
สามเก้าแปดเจ็ด ทีมงานราศีสไลด์อยู่
วอคำกันเกี่ยวครับ
จอด วอพุ่นบอกเนี่ยนะ จอด <laughs> ว่าได้ไปถามมันเนี่ยพ่อมันเดี๋ยวนี้
ไอ้จุงของเอารถ
ตั้งปี
ไปต่อได้
มันต่ออยู่บอกแย่มันต่ออยู่ นี่ก็ขาย ครับบ่ เมิดบ่ จอดจอด เมิดบ่ มึงมาแต่บ้านบ่หรือมาแต่เช้า ฮะ เมิดเนาะ แต่ว่าหมู่บ้านราคามันแข็งอยู่ไหนไอ้ไอ้มาไอ้มาเบิ่งแต่บ้านรอบหนึงเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งงวดตัวนี้เด้อพี่น้อง โอ้ ถือแดดให้แดงจึงคืงพี่น้องครับ แม่เป็นเฟรมใหญ่เด้อแม่เป็นงัวเฟรมใหญ่ๆ <coughs> บุ้ยแม่เพิ่นแม่ งัวน้องบ่ บุ้ย จังไดยังงัวตัวใหญ่แห้งตัวนี้เม็ดหกเม็ดห้าสิบห้ากว่าๆนี่ลูกมันเนาะ ฮะ อ๋อตัวนี้ต่างหากบ่ โอ้ โอ้แสดงว่าตัวนี้ม่านล่ะ ฮะ
มาหกเดือน
ม่านหกเดือน
เฮ็ดเฮ็ดดีก็ได้ เฮ็ดดีก็ได้ดิ ไอ้ประกันเอาเงินเพิ่นเงินเพิ่น บัตรมึงเอาบัตรมึงเอาบัตรเพิ่น
โอ้ ม่านหกเดือนนั่นนะ ตัวน้อยแม่ลูกตัวนี้บ่ไอ้
บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
สองตัวของไอ้เนาะ
ของเพิ่นตัวนี้ก็ดีจักมันเท่าใดของข่อยตัวน้อยๆห้าพันกว่า
โอ้ ตัวน้อยเท่าไหร่เอา โอ้ เอาพี่น้องทางบ้านถามว่าถามงัวงัวหาพันซ้ำนี่แหละพี่น้องเนี่ยหาพันเท่าไหร่ปลายมันน่ะ ห้าสิบห้า ตัวนี้ของเจ้าของเพิ่นคือกันเนาะโอ้คู่กันเลยพี่น้องทั้งทั้งเอื้อยทั้งน้องมันอยู่คู่กันเลยห้าพันห้า
ตัวเมียนี่เพิ่นห้องเขาได้แล้วเขาก็แก่ออก
ฮะ
ถูกแน่นอน
ถึงหมื่นบ่ บ่ถึง
หมื่นกว่าอยู่ดอก
หมื่นกว่าอยู่เนาะ ลูกน่าจะเป็นลูกบัก พริกแดงบ่พริกแดงกับสติงเล่เด้อพริกแดงนะครับเนาะ อุ้ยสามหนึ่งว่ะ
เพราะว่าลูกลูกสามหนึ่ง
สามหนึ่งเนาะเออพอบังหูบังหน้าบังตามันน่ะ ตัวนี้ก็สิประมาณหมื่นหมื่นนิดๆเนี่ยเนาะหมื่นกว่า
สองหมื่นสามนี่ละ
เอาตัวหาพันหานี่นี่ตัวนี้น้อยนี่ ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยม่านเลยเด้อพี่น้องม่าน หาพันหาไอ้พ่อเอาไปใส่หญ้าเวลาเกี่ยวเขาเนาะ มันขายแท้ก็สิบ่ถึงปานนั้นหรอกเนาะ สิรุดให้อยู่จังหน่อยๆเออนั่นน่ะพ่อเฮ็ดบัตรให้หยัง
ห้าสิบบาทจักหน่อย
เบิ่งทีล่ะลูกนี่บอกสามหนึ่งนี่หูเลยนี่ เอาเบิ่งต่อต่อไอ้ต่อไปเลี้ยง ต่ออยู่เด้อครับ บ่ได้ ให้เพิ่นตัวนี้เพิ่นของประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทแต่ว่าหมื่นสองเนี่ยแต่ว่าเพิ่นของบ่อยู่ งูหน่อยงูหน่อยตัวเมื่อกี้นะเอาไปเลี้ยงพี่น้อง ข้างหลังมันจะเป็นผงงัว งัวโค้งงัวสาก จอยๆขอรอแคแล
ได้เจ็ดตัว
คือบ่ค่อยมีงัวมื้อนี้วะ <coughs> ตัวนั้นพ่อไปเลี้ยงอยู่ห้าพันห้าคันขายแท้ก็สิประมาณห้าพันสอง ห้าพันสามเพิ่นก็ขายกันอยู่ดอก ใส่เสียอ้วมันยางไปใส่คือเห็นยางไปเมื่อกี้ งัวก็หนาวคือคนคนก็หนาว อุ้ยตัวนี้ก็บาทละไอ้มันจะบาท เอาเท่าไหร่
เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้า เม็ด สามสิบปลายอะไรอยู่เนาะ ได้บ่
เม็ดเศร้า
เม็ดเศร้าบ่ เอาประมาณเม็ดเกือบเกือบเกือบสามสิบแล้วเนาะ มันได้จักเดือนละไอ้เจ็ดเดือนเนี่ยบ่ เจ็ดแปดเดือนเนาะ
แปดเดือน
งวดสาวหน่อยครับ เมืองไทยครับ ซื้อเกี่ยวเขาแล้วก็ไปใส่หญ้าเนาะ เลี้ยงใส่หญ้าไป เก้าพันกว่า เอาไทยเบิ่งรอบๆครับ คนคือสีใหม่แล้วเดี๋ยวนี้เอ้าหน้านี้ทั้งในวันเกี่ยวเขาไปเกี่ยวลำบากเนาะเอาเบอร์เบอร์ใส่ผมแหน่เลข
หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามเก้าสามหก
สามเก้าสามหก โทษพี่น้องทะเบียนเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามโทษโทษนำมาเด้ออยากจะจังไดก็โทษถามละเอียดของงัวของงัว สิลงให้หลายๆตอนเอา งัวมันนี่บ้างลงในเติบเด้เนาะ
แม่ครับงัวบางเร็วมื้อนี้
มันซื้อดีบ่หรือหรือหรือจังได
ก็ซื้อกันแน่อยู่ครับ
เต็มทุกคันอยู่นี่เนาะ โอ้ มาถ่ายสนาม ตัวนี้ก็ งัวเสียโอ้บางตัวนี้งัวบักโอนบ่งัวพ่อใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นขายบ่ตัวนี้เพิ่นขายเท่าใด
บ่ทันได้ขายครับเขาให้เพิ่นส่ง
ฮะ
ตัวนี้บ่
ขายขายจักพัน
ตัวนี้เพิ่นฮ้องเจ็ดพัน
เจ็ดพันบ่คุณเจ้าของโทรศัพท์อยู่ทีมงานเครื่องในมื้อนี้งัวออกสนามเร็วพี่น้องครับเริ่มรถถอยกันออกมาแล้วข้างหลังมีงัวป่าวะด้านหลังมันจะเป็นงัวดำมื้อนี้ไอ้แหลมมาบ่ว่ามื้อนี้งัวมื้อนี้ก็งัวโค้งงัวโค้งจะอยู่ท้ายสนามเลยพี่น้องงัวโค้งย่างไปเบิ่งงัวเนื้อผ่านไปแล้วพี่น้องคลิปต่อไปตอนที่สองว่าทายงัวเลี้ยงงัวงามเด้อนี่ม่านคือสิม่านเนาะคือสิม่านมาตัวนี้เนาะพอเนาะ
แม่มัน
แม่ม่านนี่เนาะพอเนาะจักเดือนละพอ
ประมาณห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนที่รูปสมสมบักได้ไปบ่ฮู้บ่
ผมบอก
โคมโต
ท้องแดงบอกท้องแดงแต่ว่าใบมันเขา
บักทองแดงเนาะ เราบ่เฮ็ดสวมพักน้ำดีๆมันไหลลงมาที่หน้าบ้านเนาะโอ้ยมาบ่ได้ก็บ่เป็นตาย่างน้ำส้วมแน่นั่นมันต้องขุดบ่อพักไว้ให้มันเนาะห้องเท่าใดพอห้าเดือนนี่
ห้าเดือนกว่า
ห้องเท่าใด
สามหก
สามสิบหกรูปบักข้างในเป็นรูปบักทองแดงกันวะโอ้ยน้ำก็ปล่อยมันไหลลงมาทีเดียวเว้ยสามสิบหกเด้อตัวนี้สามสิบหกงัวอยู่บ้านไหนพอ
โอ้อยู่นี่แหละอยู่บ้านในเมืองเนี่ย
พี่โซ ในเมืองเนาะเพิ่นห้องผสมบักทองแดงไว้เด้อพี่น้องครับเพิ่นห้องสามสิบหกเดี๋ยวสิขอเบอร์ให้พอมีเลขโทรศัพท์บ่
นี่
ขอขอเลขให้ผมหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าสามสิบหกโทรเอางัวยโสธรผสมบักทองแดงไว้เด้อพี่น้องโอ้ยอ่างลางเนาะออกกันได้ทองมันเนาะออกแล้วเนาะ
ง้อสาวง้อสาวลูกแรก
ลูกแรกอีกหากเอาเม็ดเกือบเม็ดเม็ดสี่สิบแปดกว่าๆเม็ดสี่สิบห้ากับสี่สิบแปดเวลานี้รถมันออกแล้วหายากหายากโอ้แม่ลูกอุ้ยโอ้ลูกมันงามอยู่เนาะ <laughs> จักบาทพอเอาเบิ่งหน้าแม่เพิ่นกับลูกเพิ่นคนละเรื่องกันเลยเนาะลูกน่าจะเป็นบักบักสามหนึ่งบ่ผสมโคมบ่โคมตัวบ่
นะครับผมหูกัน
เครื่องพาหน่อยหนึ่งเครื่องพาเด้อพี่น้องหมื่นสี่เนาะ อยู่ข้างๆงัวต้นใหญ่เมื่อกี้พี่น้องครับงัวทางใดพอ
นี่งัวยโส
ยโสธรเนาะ
ออกจากนี้ไปหาโล
โทรเอาโทรพี่น้องครับ ต่อมันอยู่เด้อ
เออเขาเขาเกี่ยวแน่เหรอเขาแข่ง
หมื่นสี่ลูกมันขายอะไรมาเนี่ยจะเอาลูกมันเฉพาะลูก
เอาหาพันเจ็ด
ลูกมันห้าพันเจ็ดครับ ลูกนี่อายุประมาณน่าจะได้ประมาณห้าหกเดือนอะไรมั้งเนาะ ได้บ่ ห้าหกเดือนนะห้าพันเจ็ด เอา ห้าพันพอพอว่างานอยู่ไหน เนาะ กับแม่คนละเรื่องเลย <laughs> เออ แต่แม่มาจากจอยเอาหนึ่งในเพียงขาดน้ำเลี้ยงเอา มีเลขโทรศัพท์บ่
นี่ครับ
ใส่มาเลย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง งัวยโสธร ตอนนั้นเรารถมาอะไรกับเสียงเราต่องัวดีตอนนั้นแต่พ่อใหญ่นะ บ่มีแขวจะได้ยังบอกพังเดี๋ยวเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ ไปตามไปกับเบอร์โทรเราบ่มี จะงัวเรางัวงามมาขายได้เห็นไหมงัวเราอยู่โตโตนะ
แม่ลูกเด้อแม่ลูกนี่
เอาห้าพันเจ็ดได้ลูกมัน บ้ามือนี้งัวงามเขาหลายวะ คันจากได้งัว งัวเลี้ยงงัวงามมาเอาต้นเสา คันจากได้งัวงามงัวเลี้ยงมาเอาต้นเสา
บ้านขายแต่เมื่อหนึ่ง
โคตรหลายอยู่พี่น้องครับ คนใหญ่เนี่ยเราเราบ่มีเบอร์ผมบ่ถามดอก เดี๋ยว ผมไม่ย่างมึงเลย
มามอไซค์
นะของงามเหรอ นี่ ทีมงาน แม่ใหญ่สังอาสมาศครับ ลูกบักใดนี่ ลูกบักใด
เอ้ยอาจารย์ฮะ
ลูกบักใด
ลูกของหกแปดครับแต่ว่าแม่มันแดงมันแดงนะแม่มัน
หกแปดเนาะ เมตรสี่สิบได้อยู่เนาะโอ้ยถ่ายดีถ่ายดีสวย
มันหายากก็เกียรติหมื่นกว่าบาททุกมื้อนี่ กอดทุกจ้างดิ
ลูกหกแปดเด้อเคหกแปด มันแข็งมันขาเราครับ เท่าใดห้องห้องเท่าใด
ผมห้องสิบเก้า
สิบเก้า
ครับผม
เมตรเมตรสี่สิบ ได้อยู่เนาะ สี่สิบห้าได้อยู่ครับถ่าย อายุอายุจักเดือนล่ะ
อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
ฮะ
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
ห้องสิบเก้าครับ
สิบเก้า
ให้ผมเลยครับเขาเจ้าก็บ่ให้ละเขาเจ้าละผมบ่ให้คือเก่า เออล็อกบ่พอ โอ้ยหาปัญหา
มือนี้งัวหน่อยพี่น้องงัวบ่หลายแล้วมันพี่น้องเกิดจากเขาเกี่ยวของกันนำแน่ เบอร์มาใส่
ฮะ
เลขเลขมาใส่
เดี๋ยวก็
เลขเลขเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามสิบเก้าครับงัวอาสมาศงัวใหญ่สัง เขาเกี่ยวเข่าตรงนี้เนาะ
ครับผม
ยากเข่าอย่างนางกันนะ
ตัวดีราคาหมื่นกว่าก็ซ้ำนี่แหละครับเนาะ
โอ้ยแต่ก่อนตัวนี้มันสองสองหมื่นกว่าไปไหน
อุ้ยเนาะสามสี่หมื่นผมก็ซื้อ
สมัยก่อนติดโบสหน่อยหนึ่งพี่น้องเด้อ ติดโบสหน่อยหนึ่ง
ถือไว้ถุงนึงเอา เอามาแปดสิบบาท ไปกันไป
ไป เบิ่งตัวงามก่อนนะเว้ย โอ้ยตัวนั้นตัวผู้ ว่าตัวนี้เอาทายไปตัวนี้ตัวนี้มันทายไปแล้วเมื่อกี้มันม่านหาเดือนตัวนี้ ม่านหาเดือนนะตัวนี้พี่น้องบ้านบักทองแดงไว้
มันผีมันก็ขายได้คือ
ห้าเดือนไปไปทวนเทปเปล่า จักบาท พอเพิ่นต่ออยู่บ่ยายต่ออยู่บ่
บ่
จักบาทพอตัวนี้หมื่นเท่าใด
เพิ่นว่า หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า
ห้องห้องเปิดไว้
มันได้จักเดือนล่ะ
หัวก็สิปีนี่ล่ะ
ปีเนาะ
ปีเนาะ
หมื่นสองพันห้า โอ้ยเวลานี่รถกำลังออกมาเนาะ รถกำลังออกกำลังออกจะน้อยไล่ตึมๆมาแปดโมงเช้านี่แตกตื้อๆมาเนาะต่อฝ่าไทยครับพี่น้องมันไทยบ่ได้เด้ง่วงมันตื่น หมื่นสองพันห้า น้ำลางเล่าพี่น้องครับ แข้งขาเบิ่งแข้งขาเด้อ หูอยากซ้ำปากหน่อยนึงเนาะหูซ้ำปากบวดหน่อยนึง
เออ
งัวบ้านไหนพอ
นี่ล่ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
ยโสเนาะ ขอเรียกโทรศัพท์ เบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
เก้าสามหกหนึ่ง
เก้าสามหกหนึ่ง มักตัวนี้คุณห้องว่าแพงนำ
ตัวนี้เพิ่น
มันม่าน
เพิ่นห้องสามสิบกว่า
อืมแต่ว่าลูกทองแดงแม่มันใหญ่เลยได้เนี่ย
เออเพิ่นว่าเพิ่น
แต่ว่าเวียดเวียดบ่ซื้อเด้มันมันท้องเขาบ่เอาไป
เออเพิ่นว่าเพิ่นประกันให้ผู้เลี้ยง
ย่าน เออนั่นล่ะ
ท้อง
ครับ เพิ่นเพิ่นผสมไว้พี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ โค้งคันคันแม่นงัวมันมาน่ะเวียดมันสิบ่ซื้อ เรียบร้อย จักบาท โอ้เรียบร้อยครับตัวนี้เปิดปิดไปแล้ว เบิดแล้วพี่น้องงัว อีกจุ่มหนึงอยู่นี่นี่ โอ้มีตัวแม่อยู่ตัวนั้น เอา สั่งแต่น้ำที่สีมันไหลลงมาพี่น้องน้ำขี้สวมคนเนี่ยไหลลงมาโจโกโจโกโจ แดงจึงคืงสีนี่ โอ้ยตัวผู้อะ สายขุนตัวนี้ครับ เวลานี้รถกำลังออกได้พี่น้อง ได้ไปไหนล่ะ สองตัวดิ
หมื่นเก้าพันห้าก็หมื่นหกครับ
ฮะ
เปิดหมื่นเก้าพันห้าก็หมื่นหกพัน
หมื่นเก้าพันห้าตัวนี้หมื่นเก้าพันห้าตัวนี้หมื่นหกพัน สายขุนพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินหาไทยให้นำไป หมื่นหกบุ้ย หมื่นหกพันห้ากับหมื่นเก้าพัน
น้องขอซ้ำละน้องสิบ่ตอนได้บ่
เออตอนอยู่ครับ หมื่นหกพันห้ากับหมื่นเก้าพันไอ้ มึงถ่ายมันเด้อ สายขุนสายขุนสายขุน ตัวนี้คืออยู่นี่ ตัวนี้คืออยู่เพราะว่าเบิ่งทรงมันนะ
มันได้ขายครูคนนี้สิขาย
นั่นแล้วโอ้ขายครูบอกเอ้าโทรมากันตัน
ขายแยก
เบอร์มาใส่ไอ้แล้วศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
แปดแปดเจ็ดศูนย์ครับ
แปดแปดเจ็ดศูนย์ อาจารย์สมหวังมาแล้วเรา เราไปส่งหลานเราตอนเช้า ตอนเช้าเราเสียมาตายรอบนึงไปส่งหลานเขาเรียนพูดพูดย่างอยู่พุ่น
สมหวังอยู่
พูดได้ย่างแล้วมา มอพุ่น
เรารอบนึงแล้วมื้อเช้า
นั่นแหละเราไปส่งหลานแล้วเราส่งหลานเราเขาโรงเรียนแล้วเราเรากลับมาถ่ายโชคดี โชคดีทุกไทยแลนด์เออเขาไปทำตามพ่อแม่ เวลานี่มันรถมันออกไหมมันถ่ายยาก เขาต้องถ่ายก่อน พูดน่ะเฮ้ยมาสิบล้อเป็นแถวเลย เดี๋ยวขอไปข้างในก่อนเดี๋ยวพี่น้องรถกำลังออกมาเป็นสิบคันเลยตอนนี้